สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ วันนี้เรามาจัด เครื่องอีกตัวนะครับ เป็น ZT155 สตาร์ทกุญแจนะครับ นี่ โอ้เบิ้ลมาของแถมเนาะได้หมวก นี่นะครับ สตาร์ทกุญแจแล้วก็มีแผ่นชาร์จด้วยนะครับ แค่เอา สายมา ต่อกับแบตก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมชาร์จเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูของแถมนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างครับ มีน้ำมันเครื่องแล้วก็อะไรเมื่อกี้มีหมวกเนาะ สุดมากเลยของแถม <laughs> อันนี้ก็ปกติ
มีผงสตรอเบอรี่ครับ
ไอ้เราขอไม่มีนะเนี่ย
มี แมนบอ
แต่คาที่นะเบอร์
มีหมวกนะครับ มีหมวก โอ้ยนี่ เสื้อสวยเสื้อสวย
เพื่อให้ดักขนาดที่ ให้ดักขนาดที่
วันนี้ก็ จะลองเครื่องไปเลยนะครับ <laughs> ในร้านน้ำมันเรา
เอาน้ำมันมา
เอาน้ำมันมาจัดเลย
ใส่น้ำ นี่เราก็ไม่มีนะซื้ออะไรนั่งไป หาย
มันไปจับที่หยังหมดเลย
เติมน้ำ ผงกันสนิมนะครับ
ไม่ลองไปเลยนะ ไม่ลองไปเลยเนาะ
ครับ อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ ผงกันสนิม เอาคุณจังเติมน้ำอยู่หันบ่ครับ
โอ้
เติมผิดแล้วน้ำแม่นเติมอยู่นี่บ่ครับ
ผมใช้ระบบไอ้น้ำครับ
ตัวนี้มันพิเศษจากปกติจังไหนครับ รุ่นสตาร์ทกุญแจยังไงครับ พิเศษบ่ครับ
พิเศษแบบไรสร้างบอกไปแน่
พิเศษแค่ว่ามีสวิตช์เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ
ตัวไหนครับเพิ่มเข้ามา
สวิตช์กุญแจ ถ้าเป็น ES ก็จะมีแค่มอเตอร์สตาร์ท
ตัวนี้ก็จะชาร์จในตัวใช่ไหมช่าง
ใช่
ใช้ในตัวเลยบ่ครับ แล้วระบบส่องสว่างข้างหลังล่ะครับ เราต่อยังไงครับ ต่อได้เลยบ่ครับเสียบ
ครับ 12 โวลต์
ไม่มีสายดินหรือมันมา
มันมาคู่ครับ
บวกลบบ่ครับ
ใช่ครับ มาบวกลบเลย
ต่อใช้เลยนะครับ
ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายก็อย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ลืมไม่ได้ 2.8 นะครับ แล้วก็เหลือนิดนึงใส่กรองนะครับ
ไม่อัดลงเดี๋ยวใช้แล้ว
มาฟังเสียงแรกนะครับ
เสียหนาเด้อ
อย่าให้เสียชื่อนะครับ อันนี้ครับ นิ่มเกิน นิ่มเกินเนาะครับ ช่างครับมีแนะนำอะไรไหมครับนี่การใช้งานครับ
การใช้งานมีไหมช่างแนะนำลูกค้าหน่อย
ครับ ถ่ายน้ำมันยังไงครับชั่วโมงอะไรยังไงครับ เดี๋ยวลูกค้าไปทำไม่เป็นอีก กี่ชั่วโมงจะถ่ายรอบแรกนะครับ
เอาช่าง ที่ยังหนีแท้
นะ
50 ชั่วโมงแรกของการใช้งาน
ครับ
ครับผม
แนะนำลูกค้าหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใช้งานไม่ถูกอีก เผื่อมันจะทนกว่าเดิมไหมครับ
คนไหนเป็นคนใช้เนาะ
นี่ครับตัวเล็กครับ
ตัวเล็ก
เอาแนะฟังช่างหน่อย
มา
มาใกล้ๆเลย
ตัวนี้50 ชั่วโมงแรกของการใช้งานถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งก่อนเด้อ ครับตรงนี้จุดถ่าย
ไหนถ่ายตรงไหนครับ
นี่เลย
ถ่ายตรงนี้เลยนะครับ
จุดเติมก็ตรงนี้นะครับ
ครับ สำหรับคนไม่รู้ไม่รู้จริงๆนะครับ
ครับผมนี่นะครับก้านวัดให้น้ำมันอยู่ระดับบน
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังไงอีกกรองน้ำ
รองดักน้ำ จะเป็นตัวนี้ พยายามตรวจเช็คบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำเราจะมองเห็นนะครับน้ำมันจะหนักกว่าน้ำมันอยู่ด้านล่าง ครับผม ขันออกเลยตัวนี้มีวาล์วในตัวไม่ต้องมีก๊อก ถ้าถอดกรองออกก็จะ น้ำมันไม่ไหล ครับผม
แค่นี้ง่ายแค่นี้
แค่นั้นนะครับผมพูดไม่เก่งเหมือนเขา
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจนะครับ
โอ้ก็เผาอย่างนี้เลยนะคุณ
โอ้อย่าเนาะ
เอ้ยย่านกล้องเนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วนะครับถึง15หรือยัง16นี่นะครับ16นะครับยังเก่งๆขนาดไหนนะครับทำงานซื้อเครื่องตัวนี้ได้แล้วนะครับ แจ๋วเลยนะครับ
อายุไม่เกิน18มีรถเหมือนกัน
ZT155 นะครับ เอาติดเครื่องดูอีกรอบนะครับเพื่อความมั่นใจ
เรียบร้อยเนาะ
เอาตัวเล็กติดดู
ติดเครื่องเลย
ลองดูก่อน
ติดเครื่องดูนะครับ
เดี๋ยวถึงบ้านย้อนสตาร์ทไม่ติด
ตอนตะบาดเนาะมัว
ด่านจ้าด่านจ้า
อ๋อน่าตื่นเต้นเหรอ
เอา เอ้ย ฉลองฉลอง
เร่งยัง
พังแล้วเนี่ยพังแล้วเนี่ย
เอารอบไม่ถึงรอบไม่ถึง
แต่กับจูยังไม่ได้ จูยังไม่เข้า
เองปรังลือน้องเตือน16 ปีนะครับมีตังซื้อZT105แล้วนะครับเก่งเก่งถือว่าเก่งเลยนะครับ ไปทำงานทุเรียน ฤดูเดียวนะครับก็ ตัวนี้ดาวนะครับดาวเป็นปี ปีนี้ดาวไป 35,000นะครับแล้วก็ปีหน้าก็ส่งอีก 29,000นะครับ ตัวนี้มันจะแพงหน่อยนะครับเพราะว่ามีชุดกุญแจแล้วก็แผ่นชาร์จไปในตัวไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่เอาแบตมาต่อ ก็ใส่ดินไหนนี่ อ๋อนี่ใส่ดินนะครับ บวกอันนี้ก็เฮ้ยบวกแดงครับ
หน้าไฟหน้าเบิ้งไฟหน้าไปเบิ้งไฟหน้าดู ไฟไม่ติด
ไม่ติดนะครับต้องต่อแบตก่อนนะครับ
ไม่ต้องต่อเบ็ด
ทำแบบก่อน
ผ่านแล้วนะครับ
เท่ป่ะ
กิ๊กกิ๊ก
นี่เบอร์ตักบอดตรงแรกเจียตรงนั้นมีการไปกันนะ
เอากลับบ้านเลยนะครับ
กลับบ้านเลย
เอาเจียเมื่อกูไม่ได้เลิกอ๋อ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เจ๊จ้า เจ้าให้ทำข้าง
สวัสดีครับ
อ้าวจะไม่โทษเลยเส้นไม่ครับเลย
ยก หนึ่งสอง
อะไรดูจังนะ เอาเนี่ยเดี๋ยวสไลด์ เอาไว้ข้างหลังนี่แหละ ไม่ยก